สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างอ๊อดช่างประจำบ้าน ผมถอดไอตัวมอเตอร์เกียร์ของเครื่องสเลอปี้ ผมเช็คอาการเบื้องต้นแล้ว เฟืองตัวเนี้ยหมุนไม่ได้เลยแข็งมาก ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีตัวเฟืองตัวไหนเสียหรือเปล่า แต่ถ้าเสีย อาจจะต้องยกชุด ตัวนี้ยังใหม่มากอยู่เลย แต่ เครื่องตัวนี้ไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้ว ตั้งไว้เฉยๆ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเสียไหม เดี๋ยวมาดูกัน มาดูหน้าตาพร้อมๆกัน ยังใหม่อยู่เลย ลูกปืนก็ยังใหม่อยู่ แต่ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมจะลองหมุนเฟืองทีละเฟือง เฟืองก็ไม่น่าจะมีปัญหา ผมกลัวว่าจะเป็นมอเตอร์แล้วล่ะ เพราะเหมือนมอเตอร์มันฝืดๆไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมลองใช้อาการอีกทีหนึ่ง ครับ มาต่อกับตัวนี้ ผมลองรื้อมา และเอาเฟืองอะ ออก มันหมุนไม่ได้เลยตัวเนี้ย แต่พอเอาออกมาขยับนิดขยับหน่อย เออ มันก็หมุนได้แล้ว นะ เหมือนเหมือนเฟืองมันขบกันหรืออะไรอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามัน ตอนนี้มันก็ปกติแล้ว หมุนได้ เดี๋ยวกลับไปใส่ที่ร้านกัน อันนี้แค่รื้อออกมา แล้วก็หยิบเข้าหยิบออกหน่อยเดียวที่เฟือง เพราะดูแล้วมันไม่มีอะไรเสียหาย หมุนได้ปกติ แต่จะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูที่ร้าน